อู้อ้ออ้อองค์การนั้นชั่วร้ายเราก็จะมาบอมแร่ว่าโอ้โหอาปากแรงเลยนะฮะ องค์การชั่วร้ายเราก็ต่อ ต่อสายไฟออกมาเลยนะฮะ โอเค เนาะ ไอ้ตรงนี้สายไฟไม่เชื่อมกันโอเค แล้วก็ใส่สวิตช์นะฮะตรงนี้ปลายสายไฟเรากดใส่สวิตช์ไปกด โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแคสเกมแนวใหม่นะฮะ คือเกม survivalcraft นะครับผม เอ่อ ซึ่งเป็นเกมทำนองเดียวกันกับ Minecraft นะครับผม โอเค เข้าไปเข้าไปเล่นกันเลยนะฮะ เข้าไปที่ Player อะไรนะฮะ New World นะครับผม เอ่อ World Name เราก็ตั้งชื่อฮะ ตั้งชื่อ world ของเรา เป็นชื่ออะไรก็ได้ FOGUS Gamer แล้วกันนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เออช่างมันเถอะ โอเค แล้วก็ตั้งชื่อไปนะฮะ แล้วก็เลือก game mode นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น โหมดครีเอทีฟอันนี้เป็นโหมดแบบยากนะ แบบธรรมดา อันนี้แบบ hardcore นะฮะ เราก็จะเล่นแบบธรรมดา แล้วก็มาที่ตั้งค่าเลือก skin กันหน่อยนะฮะ skin สามารถเราโหลดได้จากตัวเกมนะฮะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะผม อุปกรณ์นะครับผม แล้วเดี๋ยวสิ เอ่อ เป็นตัวนี้แล้วกัน อุปกรณ์เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองเก้า นะฮะ แล้วกด play ไปเลย <laughs> เอ่อ ในรูปแบบเกม survivalcraft ก็จะเป็นการเอาชีวิตรอด จากเกาะนะฮะเฮ้ย มีปลาฉลามด้วยว่ะเข้ามา การเอาชีวิตรอดจากป่าหรือเกาะอะไรสักอย่างนะฮะ โอ้โห ตัว ร่อนจ้อนเลย เสื้อขาดขาดนะฮะ <laughs> โอเค อย่างแรกที่เราต้องทำในการเอาชีวิตรอดคือ การตัดไม้นั่นเองฮะ ต้องไปหาตัดไม้ก่อน เกมนี้ภาพค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ ผมก็ได้ลองเล่นดูแล้วก็ชอบอะ ก็เลยมาแคสดูนะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยกันด้วยนะครับ เพิ่งแคสเกมแนวนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ โอเค เราก็ไปหาต้นไม้กันเลย เฮ้ย อะไรวะ นี่มีต้นไม้กันเลยเลย มีเหนื่อยด้วยนะฮะ ในตัวของเราก็จะมีอะไรอะ มีความหนาวเย็น มีร้อน มีหิวอาหาร แล้วก็มีเหนื่อยด้วยนะ ไม่เหมือน Minecraft นะครับ Minecraft เหนื่อยไม่เป็น อ๋อ เจอแล้ว สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ เอ่อ ในเกมนี้มันจะไม่มีซอมบี้นะครับ ตอนกลางคืนมันจะมีเป็นพวกสัตว์ร้าย เป็นหมาป่าสิงโต บางครั้งก็เจอเนี่ย มนุษย์หมาป่านะฮะ โคตรโหด นะ เราก็ตัดไม้กันไปเลยครับ โอเค เราต้องหาไม้ให้ได้เยอะๆ แล้วก็ถ่านไฟ แล้วก็อาหารนะครับ เพื่อไปตุนไว้ เอ่อ สำหรับตอนกลางคืนนะฮะ เพราะว่าตอนกลางคืนโหดมากนะฮะ จะมีสัตว์ร้ายอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ โอเค ตัดไม้ค่อนข้างช้ามาก อืออือขึ้นไปลูก ขึ้นไป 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 เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ โอ้โหเว้ย สูงชิบหายเลยอะ แหลกแหลกแหลก อ้าว วิธีการคราฟก็ ให้เรากดค้างที่บล็อกแล้วให้มันขึ้นสีแดงครับ แล้วก็กดมาฝั่งนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวคราฟนะครับผม แบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราคราฟอะไรไม่เป็นเราก็สามารถกดดูได้จากตรงนี้นะ มันจะมีบอกทุกอย่างเลย วิธีการคราฟของต่างๆนะฮะ นี่ เราจะคราฟอะไร อย่างเช่นเราจะคราฟบล็อกตัวนี้ stone เอ่อ อะไรสักอย่างนะ นี่มันก็จะบอกเราทุกอย่างเลยนะฮะ มีทุกอย่างเลยนะฮะ ประตู นี่ก็จะบอก นี่วิธีการคราฟ มีบอกให้เรานะครับ เราก็จะ craft pickaxe แล้วก็ stick ก่อน pickaxe แล้วก็ขวานไม้ก่อนนะครับ basic อืม ประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยไปดิ อย่าค้างดิ อย่าค้างดิ เออ อืม เอาตัวคาบไปด้วย โอเคนะฮะ สิ่งที่เราต้องหาต่อไปก็คือ หินนะครับผม เพื่อเราจะมาทำอาวุธหินกันนะฮะ เราก็จะได้ตัดไม้แล้วก็ทำอะไรต่างๆได้เร็วขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรวะ อันนี้ก็จะเป็นต้นฝ้ายนะฮะ ต้นฝ้ายก็จะทำได้หลายๆอย่างทำเป็นชุดหรือเป็นอะไรอะ ส่วนผสมของการในเนี่ย ยิงปืนอะเราต้องใช้ฝ้ายนะฮะ แล้วก็ ดินปืนแล้วก็ลูกปืน อันนี้เป็นต้นข้าวนะฮะ เอ้ยทำไมไม่ดรอปวะ เอ้ย อันนี้ก็จะเป็น ส่วนผสมเชือกนะฮะ เรามาคราฟเป็นเชือกได้เนี่ย ไอ้เชือกไม้เนี่ย แล้วก็เอาไปเผื่อเราจะได้ทำ คราฟธนูกันนะฮะ ฝ้ายเราก็เก็บไปสักหน่อย ไปทำ ฟาร์ม ฝ้ายนะฮะ รู้สึกว่า อาหารจะไม่มี แล้วก็หาขุดเอาหินก่อนแล้วกัน หินหิน โอ้ย สภาพภูมิลำเนา ใน part แรก เราอาจจะไม่ได้สร้างบ้านนะ เราจะมุดอยู่ในถ้ำอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่แน่อาจสร้างไม่ทันนะ เพราะว่ามันมืดเร็วซะเหลือเกิน ถ้าเวลามืดแล้วเนี่ยมัน โหดร้ายซะเหลือเกิน เราจะเดินออกมาเพ่นพ่านข้างนอก สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะฮะ โอเค รู้สึกว่าจะขุดช้าซะเหลือเกิน เออ ครับแกหิน อืม อืม โอ้โห เสียงฟ้าร้องเอฟเฟกต์ อลังการนะฮะ ฝนตกฟ้าร้อง รู้สึกว่าฝนจะตกบ่อยมาก ขอเจอโคทีเถอะ อือหือ ในโลก ของ survivalcraft นี่ซึ่งโหดร้ายเฉลือเกิน แล้วก็ craft อาวุธนะครับ เป็นมีดอิโต้นะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ เรียกเป็นมีดโต้แล้วกัน อืม สติ๊กสักหน่อย โอเค เราก็จะไปหาอาหารกันสักหน่อยนะฮะ อือหือ จะออกไปดีไหมเนี่ย เฮ้ย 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 อือหือ ข้างล่างก็ น่ากลัวซะเหลือเกิน กูจะรอดไหมเนี่ยคืนเนี้ย อ้าว ตาย ตาย เลือด มีอะไรกินบ้างวะเนี่ย ทะเลทราย ต้นมงต้นไม้ก็ไม่มี อ้าว เจอแล้วครับ นกครับ นกอะไรเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยอะ อาบให้ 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 โอ้โห สองที ตายครับ อะไรดรอปวะ น่าจะเป็นเนื้อแล้วก็ขนนกนะฮะ ขนนกก็จะมาใช้ใน เอ่อ ในเรื่องของการทำลูกธนูนะฮะ อืม ลูกธนู ลูกหน้าไม้อะไรอย่างเงี้ย อืม เราได้อาหารแล้วชิ้นหนึ่งนะฮะ ก็น่าจะรอดแล้วแหละคืนนี้ ก็หาที่ซุกหัวนอนซะก่อน หรือไม่ก็หาที่เหมาะๆ ไม่ ไม่ ไม่มีหมอก มันมืดไปหมดแล้ว ไม่รู้มันจะค่ำตอนไหน แล้วก็เดิน ชมชมไปก่อน อื้อหือ ฟ้าผ่า เฮ้ย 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 ไอตัวนี้นะฮะ กลางคืนมาไล่กัด ออกมาไม่ได้เนี่ย เจอพวกนี้ไล่กัดแน่นอนฮะ ถ้าเรามีชุดเกราะนี่ตายแน่นอนฮะ มันมาเป็นฝูงอะไล่กัดแต่ละทีอะ เฮ้ยไหนวะ อ้าวเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว อะไรวะ ยู อาร์ อะไรวะ you are pasting เหรอ slow slow down อะไรวะ slow แบบเดินช้าๆนี่หยุดอย่างเงี้ย อืม ไอ้หน้าก็เยอะซะเหลือเกิน ตายละ เหนื่อยก็เหนื่อย อืม โหดร้ายซะจริงๆเลย อือหือ เอาพักสักหน่อย อ้าวมืดแล้วละสิ มืดแล้วละสิ เอาละสิ งานนี้ต้องมุดอยู่ที่ไหนสักแห่งแล้วสิ งานนี้ ทำไงดีวะ เชี่ย มุดอยู่ตรงนี้ซะดีไหม มันมืดแล้วอะ ไปดิไปดิ โอ้โห เหนื่อยโดดไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้ว เอาจะรอดไหมเนี่ย เอา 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 ไปเร็ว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  มืดแล้ว มืดแล้ว แม่งมุดอยู่ตรงนี้หรอวะ เราก็เดินเพลินเลย เอามุดอยู่ตรงนี้แหละ ลงไป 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 ขุดไป เฮ้ย อะไร อะไร หิว หิว ไอสัตว์หิว อ้าว ชิบหายแล้วมืดไปหมดเลยอะ โต๊ะคราฟอยู่ไหนวะ เราต้องคราฟไอ้นี้สักหน่อย เตา เตาเผา เออ เออเผาไปดิ เผาไปดิเผาไปดิต้องคงต้องคราฟแล้ว เออ อ้าวหิวหิวหิว อย่าเพิ่งหิวสิ ใจเย็นเย็น ในถ่านก้อนหนึ่ง แล้วก็เผานี่ก่อนเนี่ย เผาเนื้อก่อนเลย โหดร้ายจริง วิธีกินอาหารเราก็อย่างนี้ ลากเนื้อมาใส่ตัวเราอย่างนี้นะครับครับ เผาต่อไป มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เสียงนี้ ไม่แดกหรอก <laughs> ไม่แดกหรอก เราก็ขุด เป็นโพรงสักหน่อยแล้วก็จะทำที่นอนแล้วก็นอนกัน ดูข้างนอก มีทั้งเสียงอะไรไม่รู้โคตรหลอนเลยอะออกไปไม่ได้รับรอง นอน อือหือดูมันหอน โคตรหลอน <laughs> นะ เกมนี้ก็สามารถซื้อได้ทาง Play Store นะฮะ หรือเนี่ยไปโหลดตามลิงก์ของ คุณ อะไรวะลิงก์เขาเรียกลิงก์อะไรวะเออช่างมันเถอะ เราก็ขุดดินหาที่อยู่ไปก่อน เฮ้ย เจออะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ นี่คืออะไรอะ มาลาหรือเปล่าเฮ้ยเหี้ยอันนี้มันไว้ทำ ไอ้นี่นะฮะ ไว้ทำพวก สายฟงสายไฟหรือเปล่าเนี่ย มันต้องเผาก่อนนะไอ้แร่ตัวนี้ ไม่ไปเผาดีไหมวะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็น ลองเผาดูสักก้อนดิ มันคืออะไรอะ อัญมณี เพิ่มโอ้ยนี่เอง ไอ้นี่มันจะคราฟ พวกสายไฟแล้วก็ชุดคงชุดเกราะได้นะฮะค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่าในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันจะ สามารถคราฟ ชุดเกราะได้เกราะทองแดงนะฮะ อืม โอ้ pickaxe กูพังละ อืมค่อนข้างที่จะดีนะฮะแล้วก็ขุดไม้สักหน่อย แถมว่าจะนอนสักหน่อยไม่ได้นอนเลย เพราะว่าช่วงนี้ เราต้องรีบหาอาหารไม่งั้นตายนะฮะ วัตถุดิบสักหน่อยถือว่าโชคดีมากนะครับ ส่วนมากมันจะเจอใน อะไรอะถ้ำดันเจียนอะ เออในดันน่ะอืมไอเนี่ยหินตัวเนี้ย มันเรียกหินอะไรไม่รู้ แร่อะไรไม่รู้ โอ้ถือว่าโชคดีนะ ถ้าเจอเร็วนะ รู้สึกว่ามันจะทะลุตรง นี่นะ มีอีกฮะ เก็บไว้สักหน่อย อืมหอนทำไม ไม่ได้แหลกหรอก อืม ทำอะไรกันวะ เออ แล้วก็จะนอนตรงนี้นะฮะ นี่ที่นอน ไม่เหมือน Minecraft นะฮะ ที่นอนเราจะเป็น ท่อนไม้แข็งๆนะฮะ <laughs> แล้วก็ วางไปสามอัน แล้วก็ค่อยมานอน นอนได้ปะวะ เดี๋ยวมันจะติดไม้ตรงนี้วะ ลองนอนดูดิ เออนอนแล้วอ๋อไม่นอนเลยยืนหลับครับ <laughs> งีบสักหน่อย เฮ้ยสิบหกนาทีแล้วอ่ะ ไม่แน่อาจจะเป็น part หน้าครับ สร้างบ้านนะฮะ เช้าแล้ว มันจะมีโหมดภาพยนตร์ด้วยนะ แบบตั้งกล้องให้เราเดินเนี่ยเนี่ย ตั้งกล้องนิ่งๆไว้แล้วมันก็จะมี แบบโหมดเดินตามอ่ะ เนี่ย กล้องจะเดินตาม ภาพจะเดินตาม แล้วก็อีกโหมดคือเดินไม่ได้ แต่สามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ มันสามารถทำเป็นอะไรอ่ะ เป็นการ์ตูนได้เลยนะเนี่ย เป็น การ์ตูนสั้นได้เลยนะ เออ แล้วก็เก็บที่นอนเราสักหน่อย ถ้าเรานอนตรงไหนเวลาเราตายเราจะเก็บไปตรงนั้นนะ เหมือน save อะเวลานอนเราจะกล้าไปไหมเนี่ย อ่าอันนี้ก็จะเป็น วัตถุดิบ นี่เราก็จะ craft เชือกไว้สักหน่อย เราจะการ craft เชือกนะฮะ เออจะออกไปไหมเนี่ย มีโซ่เลยเหรอวะ โต้ผมอยู่ไหนฮะ อืมอืม เออ ออกไปดีไหมเนี่ย ตายนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ว่าแล้วจะออกไปดีไหม เชี่ย เราจะเกิดตรงนี้แหละเกิดอยู่กับมันเนี่ย มาดิมาดิ มาดิมาดิ อ้าววิ่งหนีทำไมอ่ะวิ่งหนีทำไมวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีทำไม วิ่งหนีทำไมเรียบร้อย แหมฆ่ากันสุดได้ ดีนะเกิดตรงนี้ เสื้อผงเสื้อผ้าหลุดหมดเลยฮะ แหม ว่าแล้วมันเป็นลงมา ไอ้ไฮยีน่าอะไรเนี่ย ของได้หมดปะวะ โอเคถือว่าโชคดีมากครับได้ วัตถุดิบแร่เขียวเนี่ยมาหนึ่งชิ้นนะฮะเอ้ยมา พอสมควรนะยี่สิบสี่อัน เฮ้ยที่วางดิวางดิ มันวางได้ปะวะ เอ้ยไม่น่าจะได้นะ อันนี้เอาดิน เราจะขึ้นไป เดี๋ยวดูเวลากัน สิบเก้านาทีแล้วก็ ผมว่าน่าจะจบ part นี้แล้วนะเพราะมันนานแล้วสิบเก้านาทีแล้ว ก็จะ สร้างบ้านใน part ที่สองแล้วกันนะครับ อี พี สองนะ สำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ